สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมการแข่งขัน Shin Gym Battle นะครับผมอาทิตย์นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างแชมป์เก่าอย่างน้องฟาฮัทนะครับผมที่มากับ deck ลูเกียปะทะกับ player ที่มาเล่นใหม่ได้ไม่นาน แต่ว่าสามารถพาตัวเองขึ้นมาแข่ง แชมป์ได้นะครับผมเป็นภาพชิงแชมป์อันนี้ของคุณโบ๊ทนะครับผม กับ deck โดราเพานะครับผมต้องมาดูกันว่าระหว่างแชมป์เก่าจะรักษาแชมป์ได้นะฮะหรือจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะสามารถได้แชมป์ไปนะครับผม ไปดูกันเลยครับจังหวะนี้นะครับเกมเริ่มแล้วนะฮะเป็นน้องฟ้าที่เริ่มก่อนนะฮะเปิดมาด้วยเนโอแลนด์นะฮะแล้วก็ลงไปที่จีรามี่ฮะและใช้ Capture Aroma ครับผม พอได้หัวนะครับได้ร่างวิวัฒนาการขึ้นมือฮะ และเลือกเป็นจิราจิโน่ครับผม ปัญหาคือเหมือนมือจะไม่มีลูเกียนะฮะปัญหา แล้วก็ผ่าน turn ไปเลยครับผมติดจิ Double Turbo Energy ให้กับเนื้อแล้วผ่าน turn ไปฮะเข้าสู่ turn ของฝั่งคุณโบ๊ทนะฮะ มาถึงก็โบ๊ทฟินมิตรภาพเลยฮะ นะครับเรียกว่าเป็นการเปิด ที่ดีมากๆครับเรียกพื้นฐานได้2ตัวจากความสามารถของการ์ด item นะฮะ เลือกมาเป็นโดราเมชิยะอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ฮิโตะคังเงะครับผม และโอ้โหลงอีกตัวนึงฮะ มีโดราเมชิยะ3ตัวบนบอร์ดเลยฮะ support ครับผมเปปเปอร์ฮะ หา item 1ใบ item ติดโปเกมอนอีก1ใบครับผม เป็น support สุดเก่งใน patch นี้นะที่ ถ้าเล่นโปเกมอนต้องเจอจริงๆ หาเป็น machine ต่อสู้ Evolution นะ จังหวะนี้ครับ เริ่มหลังถือว่าเป็นมือที่ดีมากๆสำหรับการเริ่มหลังนะเพราะว่าใช้ machine ต่อสู้สามารถชี้2ตัวหลังโวได้ด้วยนะ นี่บอกเลยว่าแล้วฝั่งของน้องฟ้าไม่มีลูเกียบอกเลยว่าตามยากมากๆแน่นอนนะฮะ เลือกเป็น Hyper Ball ขึ้นมือมานะครับผม มีการเช็คมือกันสักครู่ฮะ ติดจี้ไฟให้กับ โดราเมชิยะครับผม อย่างงงนิดนึงนะฮะ เป็นผู้เล่นใหม่นะฮะบอกใจนิดนึงนะฮะอาจจะรันเทคพลาดนิดหน่อยนะครับ วางเป็นเรเดียนฟูดินครับผมแล้วก็ใช้ท่าโจมตีครับของแมชชีนเอวลูชันครับผมสั่งโดราเมชิยะ2ตัววิวัฒนาการครับผมกลายเป็นโดรันจิครับ turn เริ่มหลังนะครับแต่ได้วิวัฒนาการก่อนนะครับแข็งแกร่งมากสำหรับดิสเขียวนะฮะ แต่ว่าดิสเขียวนี้ถ้าเกิดใช้ต้องทิ้งนะครับจบ turn ต่อที่ติดต้องทิ้งนะครับผม ขอลองไฟครั้งนึงฮะวิวัฒนาการเป็นเจสซิโน่ฮะ แล้วก็ติดมิเอเนจีครับผม และใช้เป็น support ไซยูครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งทั้งหมดจบการ์ด5ใบฮะ ชึบโอ้จี้ล้วนฮะ แต่ยังโอเคได้ให้ประบอลอยู่ฮะ ถือว่ายังจั่วสวยฮะ นะครับตอนนี้กำลังคิดอยู่ทิ้งอะไรดีนะฮะเพราะคาร์บต้องทิ้งมือ2ใบถึงใช้งานได้นะครับ ไม่ได้ทิ้งเหมือนจะเป็น Jet Energy กับโอ้คำสั่งของบอสฮะ และเลือกเป็นลูเกียวีครับผม ก็ผ่าน turn ไปเลยครับเข้าสู่ตาของคุณโบทอีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วก็ใช้คำสั่งสอดแนมครับผม ability ของโดรันจีนะครับเปิดบนสุดกองการ์ด2ใบฮะเลือก1ใบขึ้นมือ1ใบไว้ใต้กองครับผมเป็น ability ที่แข็งแกร่งมากนะฮะ2ครั้งซ้อนฮะ หาเป็น Lizardon EX ครับผม และปาลูกอมเลยฮะวิวัฒนาการของเป็น Lizardon EX ครับผม ใช้ ability ของ Lizardon EX ครับผม เมื่อวิวัฒนาการจากมือลงมานะฮะจะสามารถเอาการพลังงานพื้นฐานประเภทไฟสูงสุด3ใบจากในเด็กครับติดได้ตามใจชอบครับผม เลือกออกมาทั้ง3ใบเลยนะฮะ แล้วก็ติดลิซาดอน2ใบครับผม ติดโรจีอีกใบหนึ่งครับ จากนั้นถอดจี้เอาตัวรามิเชียหนีส่งสล็อตขึ้นไปครับผม จากนั้นเปิดก่อน2ไพ่ฮะเพราะว่าตีรับไป10น็อกครับผม จากนั้นน้องฟ้านะครับเอาโรจีขึ้นมาติดจี้ครับอาทิห้างลมทิ้งการ์ด1ใบจั่ว3ครับผม โอ้โห นะครับ จังหวะนี้เกมตามหนักมากฮะ อย่างนั้นโอ้กลายเป็นโดรันจิตัวที่3ครับ แล้วก็คำสั่งสอดแนมครับผม ใบที่1ใบที่2ครับ และใบที่3ฮะ โอ้โหเรียกได้ว่า ใช้ ability กันรัวๆนะครับตอนนี้ โอ้ยแล้วโหดร้ายครับ ลาก จิรามี่ขึ้นมาตีเลยจิราโร่ขึ้นมาตีเลยฮะ โอ้โห ติดจี้ไฟโรจีเพื่อเซฟฮะ ใช้พลังปฐพีผมทิ้งนันจโมฮะหาพลังงานพื้นฐานสูงสุด2ใบขึ้นมือครับผม เลือกเป็นพลังงานพลังจิตนะครับ แล้วก็สั่งตีน็อกไปอีกทีนะไพ่เป็น3-6ฮะ บอกเลยว่างานหยาบเขาจังหวะนี้แต่จั่วสวยอยู่นะจั่วเป็น RKO นะครับผมอย่างนั้นวิวัฒนาการเป็นลูเกียวีสตาร์ครับผม ติดจีให้กับลูเกียวีสตาร์แล้วก็ใช้เซยุครับทิ้งกันได้ทั้งหมดจั่ว5ฮะ แต่ใบ5ใบจั่วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ จากนั้นได้วีสตาร์ของลูเกียเลยครับผม เรียกอาร์เคโอสกลับมาจากหลุม2ใบนะฮะจากนั้นเธอไปยกหินครับผม มีการซักถามกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าคุณมดเป็นผู้เล่นใหม่นะครับอาจจะไม่ค่อยเจอลูเกียนะฮะ แล้วก็โจมตีที่ลูเกียครับ220 damage นะฮะ แต่ว่าจากดอนเป็นร่าง2นะ HP เขาจะค่อนข้างเยอะนะครับ330ยังไม่น็อกครับผม อย่างนั้นขอสลายพลังงานครับผม ทำลายตีพิเศษได้1ใบฮะ และ จังหวะนี้จะเลือกทำลายไปไหนดี เลือกทำลาย Gift Energy ทิ้งไปฮะ Energy ให้กับดอนจีครับผม คำสั่งสอดแนมครับผม อีกครั้งหนึ่งฮะ แล้วก็โจมตีที่ลูเกียเลยฮะ180 damage ครับผม ช็อตน้องฟ้านี่ก็จี้เต็มมือจริงฮะ แล้วติด Gift Energy กับลูเกียครับผม เลือกใช้เซเลน่าครับผมใช้ความสามารถทิ้งการ์ดในมือสูงสุด3ใบนะครับผมจากนั้นจั่วให้มือครบ5ใบนะครับ หาเป็น RKO ขึ้นมือมาฮะ แล้วก็เทอร์โบยุหินครับผม ติดจี้ให้กับจิรามี่ฮะ ติดทั้ง พลังงานสืบทอดแล้วก็มิดเอเนจีนะครับผมมิดเอเนจีห้ามวาง damage แล้วก็พลังงานสืบทอดคือเป็นพลังงานทุกธาตุครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโปเกมอนที่ติดจี้นี้อยู่โอซ่าต่อสู้ครับฝ่ายตรงข้ามได้ไพ่ลดลง1นะฮะถ้าติดแค่โปเกมอนธรรมดาอย่างจิรามี่นะที่ไม่ได้มีกฎก็จะไม่เสียไพ่เลยนะครับถ้ามันตาย แล้วก็ลูเกียครับตีดอทน็อกไปฮะ ไทเป็น4-3ครับ จากนั้นเขาถือเพิ่มมาก็คำสั่งสอดแนมเลยฮะ แล้วก็ใบที่2ครับผม ตัวที่3ครับ เรียกว่าได้มือกันรัวๆนะครับ แล้วก็วิธีการเป็นรองเท้า EX ครับ กำลังจะย้ายด้วยผลของฟูดินนะฮะ Jamming Tower ฮะ ป้องกันผลของไอเทมพิเศษ ไอเทมติดโปเกมอนแล้วก็ ป้องกันผลของไอเทมโปเกมอนทำให้ผลของไอเทมโปเกมอนเข้าสนามไม่ทำงานนะฮะ มีการเช็คกันเล็กน้อยนะครับว่าทำได้ไหม นะครับ และเอาบอสลากขึ้นมาตีเลยฮะ ต่อให้ไม่ได้ไพ่ก็จะตีครับผม ป้องกันการโดนหนูขึ้นมาตีนะฮะ พอไลท์ตอนนี้ก็เป็น3-4อยู่ฮะ เมื่อกี้ไม่ได้วาง damage นะฮะต้องวาง60นะครับผม เพราะว่าถ้าตีของตัวละครคือตีตัวหน้า200แล้วก็วางตัวหลังอีก60นะครับแต่ว่าลูเกียมี Mist Energy นะครับก็เลยวางไม่ได้นะครับต้องวาง AKO แทนนะครับ แล้วก็ใช้เป็น Capture Aroma ฮะ ได้เป็นพื้นฐานนะครับ ยังมาอีกตัวฮะ อิรามี่ฮะ ไม่ได้ว่า ต้องเรียกฝูงหนูมาตีจริงๆฮะ อ๋อจะเปลี่ยนใจฮะอ๋อไม่เลือกเป็นหนูแต่เลือกเป็นการาจิกุมะครับผม และใช้เป็น การสนับสนุนของฮามาเนะครับผม เลือกเอาการ์ดพลังงาน ไอเทมนะครับผม พลังงาน ก็คือเก็บสามารถเก็บพลังงานพิเศษได้นั่นแหละ เลือกเอากับพลังงานเข้าไปนะครับ พลังงานไอเทมโปเกมอนนะครับถ้าจำไม่ผิด ใบนี้ เลือกเอาเนโอแลนด์กับ Mist Energy กับเขาเด็กไปนะฮะ ใช้เป็นซูเปอร์บอลครับผม เลือกเป็นเนโอแลนด์ขึ้นมาฮะ แล้วก็ลูเกียตีฮะ220 damage ครับพัง stadium ทิ้งไปฮะ คอยขบวนมาคำสั่งสอดแนมนะฮะ 2ครั้งซ้อนเลยฮะ มีการแชร์กันเล็กน้อยนะครับว่าตอนนี้ทำอะไรได้ฮะ มีการโยก damage ด้วยผลของฟูดินนะฮะ วางมิมิคิวนะครับผม แล้วก็เหมือนจะสั่งโดราเพาตีเลยฮะ แล้วก็ว่าต่ออีก60นะฮะแต่ว่าอาเคโอเป็น140ครับยังไม่ตายฮะขาด10ฮะ ตอนนี้ไพ่เป็น1-4ฮะ ผลของกิฟต์เอเนจีนะฮะจบให้ครบ7นะครับ และเลือกเอาคาราจิคุมะขึ้นไปครับผม จากนั้นนะนันจโมพังมือฮะ เรียกว่าเป็นเทเฉียบขาดฮะวันนี้ แล้วก็จั่วตามไพ่ตัวเองนะครับผม แปะแจ็คมิ่งทาวเวอร์ฮะ แล้วก็ตีโนราพาวน็อกไปฮะไพ่เป็น2-1ครับผม แต่โดราพาวพอปตี้ตัวหนึ่งฮะ ต้องมีการบอกเช็คก่อนนะครับว่าลืมขึ้นมาต่อสู้นะเอาตัวขึ้นมาก่อนนะฮะเลือกเป็นโดราพาวขึ้นมาครับผม จากนั้นคำสั่งสอดแนมฮะ แล้วก็มีการเช็คนะครับเหลือเท่าไหร่นะฮะแล้วก็สั่งตีไปครับ วางตัวตีห้องเต้นหน้า200หลัง60อาร์เคโอสหมดสภาพไพ่เป็นจบเกมนะฮะตอนนี้คุณบัวก็ชนะไปนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมนะครับก็สามารถแวะมาที่ร้านของเรานะครับร้านชินคาเฟ่ครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรบัณฑิตร่มเกล้านะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิด 9 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะครับผมนอกจากการ์ดเกมนะครับก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้บริการทุกท่านแบบครบวงจรเลยนะครับตอนนี้นะครับทุกท่านในวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกผมชินคาเฟ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ